สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่องยากิยูกิ channel นะคะ ถ้าใครที่ดูช่องนี้นะคะ ช่วยพวกเรากดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ เมนูไข่ม้วนกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เสียบปลั๊กไว้ก่อนนะ ให้เครื่องมันร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป พอเราใส่น้ำมันลงไปเสร็จนะคะ เราก็จะตอกไข่ใส่ลงไปก่อน พี่กี่ลองทำไหม อ่ะตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ระวังกระเด็นนะคะ เวลาตอกไข่ เราก็ใส่ไส้กรอกลงไป ประมาณนี้นะ อันนี้คือไส้กรอก
ค่ะวิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะเพียงแค่เรามีเครื่องทำไข่ม้วนนะคะเราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะพอประมาณไม่ต้องใส่เยอะมากไม่งั้นเวลาเราตอกไข่ใส่ลงไปเนี่ยน้ำมันมันอาจจะกระเด็นขึ้นมาได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ ไส้กรอกหรือว่าจะเป็นแฮมเป็นปูอัดหรือจะเป็นเบคอนอย่างในภาพก็ได้นะคะพอเราใส่เสร็จแล้วเราก็แค่รอให้มันสุกมันก็จะลอยตัวขึ้นมาเองนะคะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยเห็นไหมคะเด็กๆก็ทำเล่นกันสนุกกันใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ชอบด้วยเพราะบอกว่าอร่อยมากเลยเด็กๆบอก
อร่อยไหมคะ
ไม่เลือกค่ะ
พี่ยากิอร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ มีตกไข่ติดด้วย
เอาเพิ่มเหรอคะลูก
มีรสอะไร
เบคอนค่ะอันนั้น
อันนี้ห้ามเล่นจ้ะ
แบ่งกัน
ทำไมออกให้หน่อย
อย่าลืมไปทำกันนะคะ ง่ายๆมากเลย
ง่ายๆเลยหิวก่อน
จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด
ไลค์
และอะไรอีก
แชร์
และอะไรอีก
กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ไปละค่ะ